สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ พบกับผม CIXVIX อีกแล้วนะฮะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าถ้าเกิดเราเดินย้อนกลับโดยที่ไม่เดินตรงไปเม็กซิโกเนี่ย มันจะเป็นยังไง อ่า สงสัยกันไหม แต่ก่อนจะไปเนี่ย ฝากเพื่อนๆรบกวนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับผม ส่วนใครอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม โอเค let's go สร้างห้องก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาม้าก่อน ไอ้ดำได้ได้ได้ม้าดำมา ไอ้ดำไอ้ดำ ไป ไป อันนี้คือเดินตรงไปเม็กซิโกเนาะ อันนี้คือเดินตรงไปเม็กซิโก ดูจากป้าย ป้ายบอกว่า แปดสิบ กิโลเมตร เม็กซิโก อันนี้คือทางไปเม็กซิโก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เดินไป เราจะไม่ไปเม็กซิโกกัน เราจะย้อนกลับ ย้อนกลับเพื่อเข้าอเมริกา นู่นธงอเมริกาอยู่นู่นเนาะ ตามค่ายมันจะมีธงปักไว้ ไป เดินย้อนกลับเข้าอเมริกากันดีกว่า ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่เดินไปเม็กซิโก โอ้โห บ้านไม่มีเลย ต้นกระบองเพชรก็ไม่มี ก้อนหินก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เอ๊ะ เหมือนทาง เหมือนทางหมดแล้ว เหมือนทางหมดแล้ว ดูหน่อย อุ๊ย อะไรอะ เหวเหรอ อุ๊ย ตก ตก ตก
No, God! No, God, please, no! No!
ตก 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 เอ้า ตาย ตาย ตายแล้วก็มาโผล่กันที่ค่าย ค่ายเริ่มต้น ตาย ตาย โอเค แสดงว่าพอตกแมปเท่ากับตายนะฮะ จบเกม จบเกมทันที ก็วันนี้น่าจะมีเท่านี้แหละ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ